ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวอร์ชันหนอนน้อย โอเค เริ่มกันเลย เฮ้ย เริ่มมาก็ได้เลย อะไรอะไรอะไรฮะ ไม่รู้จะแล้วผมเป็นใคร อุ้ยอุ้ย PewDiePie PewDiePie happy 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 channel เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้อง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 มาเฟียเหรอ มาเฟียเหรอ กินแล้วกินแล้ว อย่ากิน กินไปครึ่งหนึ่ง แม่นึกว่าจะเอาคืน อุ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาเฮ้ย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  มาขอกินหน่อย ไม่ เป็นภาพที่แบบอุบาทที่สุด เฮ้ยไม่ตายตลอดเลย ตอนนี้เราจะฉลอง20ซับเพื่อมาเล่น Slither.io นี่เปลืองพื้นที่เนี่ยเวลามาอัดเนี่ย อย่ารอหน่อยก็ เฮ้ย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  ว้าว ของตูอย่ายุ่ง ผมเป็นคนฆ่านะครับ โอ้ย300เองเหรอเนี่ยอยากได้12,000มั่ง อ้าย อ้าว ไม่เอาแล้วมันเล่นตรงนี้ดีกว่า โอ้โหสุดยอดแห่งความแหลกเลยฮะ โอ้โห โอ้โห มาให้ ขอตายกูจะตาย เดือ ไม่แหลกเหรอ เนี่ยแหละ ผลของความแหลกนะ มันย่อมมา นี่มัน พุทธวจนะนี่หว่า ชึบ เฮ้ยของตู้ของตู้เอามา เอามาอีเป็ดเอามา เอามา เอามา อย่าให้ใช้ไม้แข็งนะ เอามา เอามา มึงยัง มีที่ไหนมาอย่างไร มีคน follow หรือไง ฮะ ใครวะชื่ออี ไม่เล่นแล้ว โอเคครับ ก็ต้องจบเพียงแค่นี้ครับออกแค่นี้แหละแม่ง3 นาทีแล้ว